หลายเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ที่ท่าน้ำวัดบุเรกนอกนะครับเป็นการทำฝายชะลอน้ำนะครับท่านนายกปฏิมาสังคมณีแล้วก็ SCB ครับธนาคารไทยพาณิชย์พร้อมด้วยทีมงานนะครับกรม
นะครับเพราะว่าที่นี่จะคาข้ามไปด้วยผู้คนนะครับที่เดินทางมาจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับจากไฟป่ามวกเหล็กนะครับจากกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับและจากครับ เดินอยู่ด้านนอกด้านบนนะครับ ช่วงนี้ลงมาได้เลยนะครับมาร่วมกิจกรรมกัน
หน่อยได้ไหมคะพี่เลี้ยงคะ
พี่เลี้ยงยืนอีกรอบนึงนะเดี๋ยวน้องๆ
พี่เลี้ยงช่วยยืนหน่อยค่ะเพื่อน
พี่เลี้ยงเจ็ดสาวน้อยครับ
พี่เลี้ยงช่วยยืนหน่อยค่ะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเครื่องแต่ง
80 หมู่บ้าน 7 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก และเฉลิมพระชนมพรรษา 67 พรรษา
หัวหน้าส่วนราชการท่าน
61 พรรษา ขอขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัดเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลมวกเหล็กสำนักบริหาร
มวกเหล็ก พร้อมด้วยผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ประมงจังหวัดสระบุรี
จังหวัดสระบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอมวกเหล็ก 2562 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และเฉลิมพระชนมพรรษา 67 พรรษา 28 กรกฎาคม 2562 กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเทิดไท้องค์ราชันในวันนี้ นับเป็นมหามงคลยิ่ง
วันนี้นะครับ
นะครับ
ค่ะ
กล้องนะครับ
เจ้าหน้าที่แล้วนะครับเดี๋ยวไปร่วมด้านบนนะครับเดี๋ยวจะมีตรงป้ายใหญ่ฝั่งนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับว่าเดี๋ยวจะมีที่บริเวณตรงมหานครเดินทางมาที่นี่แล้ว อยู่ด้านบนแล้ว
ไม้ประมาณ1 ถึง 3 ต้นนะครับ
มองกล้องนะ
ลงแล้วนะครับให้ครบท่วมคนหลุมนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ผมมากบ ให้
แป๊บนึงนะครับ
เพราะว่าดิน
นี่โรงเรียนพลทหารอยู่แล้ว
ไปโอเคพอแล้วงั้นอ่ะ โตโต